อาจารย์ครับ AI สามารถเขียนโค้ดได้อาจารย์มองว่าเด็กจบใหม่จะตกงานไหมครับ
ถ้าถามว่าเด็กจบใหม่ตกงานไหมคำถามก็คือว่างานคืออะไรดีกว่า อย่างเช่นงานของ software engineering เนี่ยจริงๆ มันไม่ใช่เขียนโค้ดนะ จริงๆ คือการแก้ปัญหาให้ลูกค้า ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับปัญหา หน้าที่ของ software engineer เนี่ยก็คือการเข้าใจลูกค้าก็ translate ปัญหาเนี่ยให้เป็นปัญหาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์แล้วก็เอาคอมพิวเตอร์มา solve ซึ่งไอการที่เอาคอมพิวเตอร์มา solve อะ AI มันมาแก้ปัญหาหมดไหมมันก็ไม่หมดมันมาแก้แค่ส่วนหนึ่งมันทำให้สะดวกขึ้นแล้วกัน แต่ว่ามันยังทำไม่ได้เลยก็คือการเข้าใจลูกค้าแล้วก็การ translate มาให้เป็นปัญหาที่ software แก้ได้ อันนี้ยังทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กใหม่เนี่ยคือเมื่อก่อนเราจะเน้นว่าเฮ้ยคุณต้องเขียนโค้ดได้รู้อัลกอริทึมเยอะตอนนี้มันก็ยังจำเป็นอยู่นะ แต่ว่าอาจจะเน้นน้อยลงนิดนึงไปเน้นการเข้าใจลูกค้าการ translate ปัญหา อันนั้นยังเป็น skill ที่สำคัญอยู่
แสดงว่าเด็กจบใหม่เนี่ยอาจจะต้องพัฒนา skill ไปเข้าใจลูกค้ามากขึ้นแล้วก็ค่อยนำสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยมาให้ AI ช่วยเขียนโค้ดให้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าวันหนึ่ง AI มันไป take สองส่วนบน เราก็จะต้องหาอย่างอื่นทำเราแค่ adapt ให้ได้แค่นั้นเองครับ
ครับผม